ต้นทุนชีวิตไม่ดีก็ประสบความสำเร็จได้ด้วย 5 ปัจจัยสำคัญสู่จุดหมาย คำกล่าวที่ว่า ต้นทุนชีวิตไม่ดีก็ประสบความสำเร็จได้ อาจจะฟังดูขัดแย้ง แต่ในความเป็นจริง หลายคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตกลับมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างจากคนอื่นๆ พวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคและสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะมีปัจจัยบางอย่างที่สำคัญกว่าต้นทุนชีวิตที่ดี 5 ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คนที่มีต้นทุนชีวิตไม่ดีประสบความสำเร็จได้ มุ่งมั่นและตั้งใจ คนเหล่านี้มักมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จอย่างแรงกล้า พวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนและพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น แม้ว่าจะยากเพียงใดก็ตาม ความอดทน การเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความยากลำบากเป็นเรื่องปกติ แต่คนที่ประสบความสำเร็จมักจะต้องมีความอดทนที่สูงมาก พวกเขาไม่ย่อท้อและยอมแพ้ต่ออุปสรรค และยังคงมุ่งมั่นที่จะทำเป้าหมายนั้นต่อไป การเรียนรู้ตลอดชีวิต คนเหล่านี้ตระหนักดีว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด พวกเขาจึงเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอ ทักษะการแก้ไขปัญหา เมื่อเผชิญกับปัญหา พวกเขาจะพยายามหาทางแก้ด้วยวิธีการของตนเอง หรือขอคำปรึกษากับผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านนั้น เชื่อมั่นในตนเอง แม้จะมีอุปสรรคมากมาย แต่คนเหล่านี้ยังคงมีความเชื่อมั่นในตนเอง พวกเขาเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นสามารถทำได้ ตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จ จากจุดเริ่มต้นที่ยากลำบาก นักธุรกิจชื่อดังหลายคนเริ่มจากการเป็นเด็กยากจน แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถ พวกเขาสามารถสร้างธุรกิจและประสบความสำเร็จได้ นักกีฬาโอลิมปิก หลายคนต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเอาชนะอุปสรรคทางด้านร่างกาย จิตใจ จนสามารถคว้าเหรียญทองมาครอบครองได้ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ หลายคนเติบโตมาจากครอบครัวที่ยากจน แต่ด้วยความรู้และความเห็นและความมุ่งมั่น พวกเขาสามารถค้นพบสิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติได้ เช่น โทมัส เอดิสัน เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุ 3 ขวบ แม่ของเขานั้นได้อ่านจดหมายที่โรงเรียนนั้นพูดกับเขาทั้งน้ำตาว่า ลูกของคุณนั้นมีความสามารถมากเกินไป จนโรงเรียนของพวกเรานั้นไม่สามารถสอนเขาได้ ต่อมาแม่ของโทมัส เอดิสันได้สอนเขา จนเขาสามารถประดิษฐ์หลอดไฟได้ และเมื่อเขานั้นกำลังย้ายไป เขาได้กลับมาที่บ้านของตนเองอีกครั้ง และได้พบกับจดหมายที่แม่ของเขานั้นได้อ่านให้เขาฟังตอนเด็ก ในจดหมายนั้นได้เขียนไว้ว่า ลูกคุณไม่มีความสามารถที่จะสามารถเรียนตามผู้อื่นทันได้ พวกเราขอไล่เขาออกจากโรงเรียน โทมัสร้องไห้ทั้งน้ำตา และซาบซึ้งที่แม่ของเขานั้นช่วยเขามาจนถึงทุกวันนี้ บทสรุป ต้นทุนชีวิตเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิต แต่ไม่ได้ปัจจัยเดียวที่จะสำคัญที่สุด ความมุ่งมั่น ความอดทน การเรียนรู้ และการเชื่อมั่นในตนเอง เป็นปัจจัยสำคัญยิ่งกว่า หากคุณมีปัจจัยเหล่านี้ คุณก็สามารถสร้างความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหนก็ตาม